เสียงเกษตรมาแล้วจ้า ตอนมะเขือจัมโบ้
ขอให้มาใช้อินทรีย์เพียวทีเถอะแล้วจะติดใจ ผมก็ว่าผมมาเดินถูกทางก็คือมาเจอเพียวนี่แหละ
รู้จักเพียวได้ยังไงครับ
ดูรายการมานานแล้วก็อยากจะปลูก เริ่มแรกเจอใช่ไหมเจอเคส
ครับ
ที่ดีๆที่มันโดนใจเราลุงอำนวยเขาปลูก เมลอนไร้มุ้งก็เมลอนมันทำยาก
นะฮะ
แล้วมันอยู่กลางแจ้งมันก็ได้กิน
ครับ
เราก็แต่นี้เราก็มั่นใจว่าเพียวมันเอาอยู่
โอ้
เพียวนี่มันเอาอยู่เพียวนี่มันเอาอยู่
ตอนนี้ปลูกอะไรอยู่ครับ
เนี่ยลุงก็มาทำมะเขือ
ครับ
นี่ก็โอ้โห ก็เป็นที่ต้องการของตลาด
ฮะ
แรกๆส่งไปแรกๆแม่ค้าทางนู้นบอกโอ้โหเก็บใหญ่
อืม
พอส่งไปส่งไปไอ้ห่าใหญ่มันไม่แก่นี่หว่า
เออ
เริ่มกับมะเขือต้นนี้เนี่ยนี่มันโดนใจอันนี้แหละสตาร์ทมาเนี่ย
ไม่แล้ว
เคยใช้เคมีมาก่อนไหมครับ
สมัยที่เราใช้ เคมีมาก่อนๆหรือว่าปุ๋ยมันนะ มันงามอย่างนี้จริง
อะฮะ
แต่มันงามไม่ได้พอ5 วันหรอก
อืม
มันก็เพี้ยมันก็เอาไปกินหมดแล้วทีนี้พอเรามาใช้เพียว มันเขียวแล้วมันเข้มข้น
ครับ
ใบมันหนา
อืม
เหมือนว่าคนเลือดร้อย
อะฮะ
โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนไง
ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวได้ไหมครับ
ถ้าเราให้แต่ปุ๋ย
เออ
ลูกก็คงไม่โตอย่างนี้เพราะมันมีอาหารเสริมทางใบช่วยกัน
อะฮะ อืม
ล่างบน
อืม
ก็เลยโตมา
ปลูกมะเขือพันธุ์อะไรครับ
อันนี้มันก็ไม่มีชื่อนะ
มะเขือเปราะ
นี่ก็มะเขือเปราะธรรมดานี่แหละแต่นี้มันไม่มีชื่อลุงก็จะมาใส่เพชรสว่างเข้าไปแล้วเนี่ยก็ตั้งเองนี่เพชรมะเขือเพชรสว่าง
อา
เคยใช้ยี่ห้ออื่นไหมครับ
ใช่ แต่มันไม่โดนใจมันใช้แล้วมันก็เฉยเฉย
ฮะ
แต่อันนี้ใช้ มันเห็นผลดูยอดเลือดมันแดง
อืม
ราคาตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้20 บาทแต่คนอื่นเขาทำนู่นมันได้4
เขือบางช่วงนี่ก็ทำ
บาท6 บาท มันคนละไซส์กับเราเขาไม่ได้ใช้เพียวใจนี่มันลุงมั่นใจนี่มันไม่ใช่แหละเพราะมันนอนดูโทรทัศน์ตลอดก็คือว่ามันดูหลายคนหลายเคส
ค่าต่างกันน่ะ ครับ
ทั้งข้าวทั้งมะเขือทั้งพริกทั้ง กาชายทั้ง
อื
อะไร
ม
เหมือนว่าเราก็สะสมไว้ในใจเราอะ
ครับ
เวลาทีกูมั่ง
เอาไปขายแม่ค้าว่ายังไงบ้างครับ
เป็นยังไง
แรกๆเขาติว่าใหญ่ช่วงนี้ไม่ใหญ่แล้วเพราะว่าแม่ค้ารู้ใจแล้วว่ามันใหญ่แล้วมันไม่แก่ของเขาขนาดนี้ก็ใหญ่สุดแล้ว
อ๋อ
ฉีดเพียวแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ผมฉีดเพียวเอ็กเพียวผงเนี่ยนะดูยอดได้เลยดูใบเนี่ยสีสวย
อืม ครับ
ดูนี่ แข็งแรง
อะฮะ
ใบหนา
อืม
หนาไม่ใช่หนาแบบ ที่ว่าไม่มีประโยชน์หนาแล้วมันสวย
ครับ
หนาใบสวยหนาเนี่ยหนาแบบป้องกันโรคได้อะ
อืม ครับ
เนี่ยความแข็งแรงของเขามั่นใจเพียวแล้วผมอยากถึงได้ไปเอามาไง
ทำไมถึงมาใช้สารอินทรีย์ครับ
เป็นยังไง
คนที่ว่า โอ้ยว่ากูใช้เคมีมาจังเลยกูก็ยังไม่ได้กินไอ้แค่มาอินทรีย์มันจะได้กินหรือก็ขอให้มาใช้อินทรีย์เพียวทีเถอะ
ครับ
แล้วจะติดใจแล้วจะติดใจว่าเพียวเราจะยอดแค่ไหนธรรมดาผมใช้เคมีมาอย่างอื่นมายี่ห้ออื่นมานะถ้าฝนตกหนักๆอย่างนี้เนี่ยป่านนี้ลากินแล้ว
ครับ
ใช้เพียวเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เพียวนี้มันก็ทำให้งามทำให้แข็งแรงทำให้ต้านโรค
ครับ
ทำให้ผลดก
อือฮึ
แล้วก็ไอ้อย่างที่อื่น เราที่จำเป็นเคยใช้มาก็ นานๆจะไปหยิบเขาสักทีนึง
อืม
มันก็ลดได้นะธรรมดานี่มันต้อง15 วันใส่ครั้ง
ครับ
นี่มันเป็นเดือนแล้ว
อืม
เรามันถ้ามันยังงามอยู่นี้เราก็ยังไม่ต้องใส่ไง
ครับ
ไม่ใส่ ธรรมดามัน15 วันนี้นะเราเก็บนี่ลูกมันจะ ก้านแข็งไม่นุ่มไม่อย่างนี้แล้ว
อืม
อันนี้คือว่าเขาได้กินทางใบ
ครับ
ดี
อือฮึ
ถ้าธรรมดาคืนหนึ่งเนี่ยไม่ฟื้นมาขนาดนี้แล้วถ้าพืชไม่แข็งแรง
เออ
เนี่ยธรรมดาแต่ก่อนดูกลางวันอย่างเงี้ยมันจะเหี่ยว ใบห่อขาวเห็นขาวเลยปิ้นใบขาวเลย
อืม โอ้โฮ
ทีนี้มันไม่ ผมนั้นที่ผมโทรไป
เออ
ในบริษัท
ครับ
ก็บอกว่า กลางวันแดดเปรี้ยงๆท้าได้เลยไปดูเลยไม่มีคำว่าเหี่ยวแข็งเป๊ะ
อืม
ใช้สารเคมีรู้สึกยังไงครับ
ถ้าเราใช้สารเคมีนี่ ถ้าแดดออกจัดๆนี่นะ มันจะเหี่ยว เหี่ยวเพราะอะไรเหี่ยวเพราะสารเคมีไปคุมเขา ปวดหัว
อ๋อ ครอบไว้อยู่
ยิ่งมีแมลงเท่าไหร่เขาบอก50 ซีซีเราไม่ใส่100 ซีซีเลย
ครับ
ทีนี้มันก็จะอยู่ไหวไหมล่ะ ไม่ไหวกลางวันมาก็โดนแดดมาก็
โอ้โฮ
เหี่ยวยับแล้ว
ครับ
อันนี้ ไม่มีสดอยู่อย่างนี้แหละ
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
โอ้โห 99.9 หรือว่า
ขนาดเนี้ย
ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเพียว
ทำไมต้อง ครับ
ผงเพียวเอ็ก ที่ผมใช้อยู่นะ
ครับ
แต่ต่อไปนี้ผมจะซื้อเพียว1เพียว2เพียวผงเพียวเอ็ก4ตัวมาเลย
ใช้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอามาใช้แล้ว ความงามของพืช
ครับ
เขียวเข้มทน
ครับ
ต้านทานต่อโรค
อือฮึ
ถ้าธรรมดาฝนตก ชุ่มๆอย่างนี้นะ เหี่ยวแล้วโรคลาเข้า อันนี้ไม่มีกระทบกระเทือนเลยสบาย
ใช่
มีคนมาถามไหมว่าใช้อะไรครับ
ตอนนี้พอที่เขาเห็นว่าผมนะผมไปคุยว่าผมใช้เพียวแล้วดี มีคนจะสั่งต่อ ตอนนี้เราก็บอกว่าวันนั้นบริษัทจะมาถ่ายทำ
อือฮึ
ก็ให้เขามาดู เขาก็คงธุระมันสายแล้วใช่ป่ะล่ะ
อือฮึ
ก็คงธุระมากกันตอนนี้ก็ได้ไม่ได้มาเขาจะให้ผมสั่งให้เขา ว่าเขาก็มาเห็นว่า เขาบอกว่าผมขายได้กิโลละ20 บาท
ครับ
เขาขายได้4 บาท6 บาทเขาบอกโอ้โห มันเป็นไปได้เหรอ ก็มันก็เป็นไปแล้ว
เออ
เป็นเพราะเพียว
ตอนนี้ราคาดีไหมครับ
เราคิดว่าอย่างนี้ผมทำเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยงราคาว่า มึงจะ4 บาทมึงจะมา5 บาทมึงจะมา8 บาท
ครับ
ถ้าเราทำ8 บาท100 โล
ครับ
800 บาท เกษตรกรอย่างเราทำอะไรได้ ก็ทำไปเรื่อยๆไป
อืม
ไม่ต้องไปท้อถ้าเรามาท้อโอ้ยอันนั้นก็ถูกอันนี้ก็ถูก นอนแม่มอยู่เฉยๆคอยตายดีกว่า
ทำไมถึงไม่ชอบระบบเครือข่ายครับ
ผมไม่ชอบระบบเครือข่าย ถ้าระบบเครือข่ายเนี่ยไอ้นกรู้อ่ะ มันชอบไปแซงเขา
อะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ก็พอตัวเองแซงแล้วก็ถือว่ามีทุนก็เที่ยวมาออกสื่อผมเคยไปทำเครือข่ายกับเขามา
ครับ
จอดไม่ต้องแจวแล้วก็ของมาทำก็ไม่ถูกใจอย่างนี้หรอก
อืม ครับ
อันนี้ไม่ใช่มีเครือข่ายผมดูในทีวีอย่างเดียวผมเอามาในใจผมเอามาทำผมเห็นผลมางี้ผมก็พอใจผมแล้ว
ฝากถึงเกษตรกรหน่อยครับ
พี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ทำมะเขือแบบผมหรือว่าพืชอื่นๆก็ได้เป็นถั่วเป็นพริกเป็นอะไร
ครับ
ถ้า คิดอยากจะได้ ผลไอ้พืชเราดีมันดกงามแข็งแรง ก็มาใช้เพียวอย่างผม ทุกวันนี้ผมก็ทำว่าผมก็เดินทางมาที่ว่าเดินทางมาก็หลายโค้งหลายลี้มาแล้วผมก็ว่าผมมาเดินถูกทางก็คือมาเจอเพียวนี่แหละอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว